สวัสดีครับ เสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะครับผม นำพี่น้องมารับชมรับฟัง เจ้าเศรษฐี เค สองร้อยครับผม ครับ เฮ็ดงานแต่เช้าๆ มื้อนี้ ปรับทางแต่งทาง รอรถ ดั้ม มันขึ้นดินครับผม หากหมอกหากไม้หลายครับมีแต่หินพี่น้องแต่งทางก่อน บรรยากาศตอนเช้าๆครับผม วันนี้ก็สิมาแล่นกันหลายคันอยู่ครับ พี่น้องก็ติดตาม รับชมรับฟังได้ครับผมเสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่ง เก็บภาพบรรยากาศรถหลายๆคันมาให้พี่น้องเบิ่ง การเฮ็ดงานหน้าฝนครับผม บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน เช้านี่ก็ปล่อยๆลงมาแน่แต่ก็ ตกมาพอ ให้ดินบ่มีฝุ่นแล้วครับ ก็ดีอยู่ นี่ก็เอาหากเอาหากไม้ออก รถดั้มแล่นมากันมาเหยียบก็โอ้พี่น้องเอ้ยอันตรายเด้ ยางสอดยางพังยางหัวได้ครับผม สวัสดีไปทางพี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งลาวน้ำครับผม ฝั่งเมียนมาน้ำ กัมพูชาพร้อมครับผม เขามารับชมรับฟัง ขอบคุณสำหรับ กำลังแรงใจครับผมมามาติดตามมาเบิ่งกัน โอ้ก็จะเก็บภาพ งานดินงานบอ ให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันครับผม เอามาแล้วก็ สำหรับผู้ท่านได้กดติดตามก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ช่องน้อยๆจะมีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งได้ครับผม ทำให้น้องมาอยู่ทงอยู่ทาคือเก่าล่ะอยู่ไร่อยู่สวน หนองท้องบึง รอบป่าไปเสร็จแล้วพี่น้อง โซ่ก็อยากตึงแน่อยู่ครับดังอีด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  แต่ถือว่ายังไม่อยู่ ไม่เฮาแต่เก่าเพิ่นพี่น้อง บ่เป็นหยังเนาะครับ แฮงเฮาบ่ถึงก็เอาสักนี้ไปก่อน เผื่องานดี เราก็จะมีอนาคตต่อไปครับผมค่อยว่ากันมองกัน ดูลีลาดูการควบม้า ของจานพงเด้อ อ่าโยกเยกโยกเยกโยกเยก เห็นบ่เพียงโยกเยกโยกเยก โยกเยกโยกเยก มาพี่น้องเจอหินนะ ไงง้องไงง้อง พบกับพี่น้องนึกตอนเช้าๆ บรรยากาศตอนเช้าๆ อ๋องัดต่องัดต่อ พี่น้อง ความแรงของเจ้า เอ็ก เอ็ม ของเจ้าเศรษฐี สบายสบายเลยครับงัดต่อเนี่ย ไม่ต้องห่วง บ่อนี่ก็จะเป็นหินครับผม นี่ หิน ตับ นี่ก็งานเมื่อวานครับผมได้น้อยนึง งานแลนไก่ครับผมสองคัน เมื่อวาน ได้เนื้อได้เนื้อสาบ่หลายครับ เปิดงานมือแรกก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ พี่น้องชมบรรยากาศชมการทำงานของเสี่ยโอ๋ เสี่ยโก้ พ้อกันคลิปต่อไปครับ